สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะเป็นวิธีการสาธิตการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับ หลังจากที่ท่านทำการสั่งซื้อสินค้าและมีการใส่ที่อยู่เบอร์โทรติดต่อในการรับสินค้าเรียบร้อย แล้วมีการสั่งซื้อก็จะผ่านมาหน้าเว็บไซต์แบบนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เลือกเครดิตทับ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกตรงที่จ่ายเต็มจำนวนนะครับ ก็จะมี Visa กับ Mastercard ใช่ไหมครับ กดเลือกตรงนี้ครับ หลังจากนั้นระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็ให้เราเลือกเลยว่าของเราเป็น Visa หรือ Mastercard นะครับ ของผมเป็น Mastercard ผมก็จะเลือก Mastercard นะครับ แล้วก็ทำการที่จะต้องกรอกที่อยู่ผู้ถือบัตรนะครับ ใส่ตรงบัตรเลยนะครับ นี่ผมก็จะใส่ตรงให้มันตรงบัตรเลยนะ อันนี้เป็นบัตรของบัตรของแฟนผม ผมก็ใส่บัตรเข้าไปให้มันตรงชื่อกันนะครับ ก็สามารถทำตามกันได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่จ่ายได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เลขที่บัตรนะครับ อาจจะบังกันนิดนึงนะใส่เลขที่บัตรเข้าไปเสร็จแล้วทวนให้เรียบร้อยด้วยนะครับใส่เลือกวันหมดอายุนะครับ เลือกปี อันนี้ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกปุ๊บก็จะต้องกลับมากรอกใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซี วี ซี ก็คือเลขสามตัวหลังนะครับ คนที่เคยซื้อของออนไลน์ก็ไม่น่าจะยากนะครับ ไม่น่าจะยาก ตรงนี้ต้องมีอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดกรณีไม่มีอีเมลเนี่ยก็ไม่ได้ หลังจากนั้นถ้าเกิดเรากรอกเรียบร้อยกดตรงเช็คถูกด้วยนะครับ ข้าพเจ้ายินยอมนะครับ แล้วก็กด Submit เข้าไปครับรอระบบแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมี โอ พี พี ให้เราด้วยนะครับ เราก็ต้องใส่ โอ พี พี นะครับ กรณีที่เรากรอก โอ พี พี เนาะ ก็จะต้องมี โอ พี พี กรอกด้วยนะครับ ตรงนี้ โอ พี พี ก็จะขึ้นมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเราใช่ไหม อ่า ผมก็จะใส่เข้าไปแล้วก็กด Submit เข้าไปครับ หลังจากนั้นถ้าออกมาหน้าตาแบบนี้ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับนี่นะครับวิธีการตรวจสอบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีลำดับที่หนึ่งเลยนะครับก็จะชื่อผมเข้าไปลำดับที่หนึ่งนะที่ห้าสองสองห้าสองนะครับเลื่อนไปด้านขวาเนี่ยก็จะมีวันที่บอกด้วยว่าวันที่สอง ศูนย์สองทับศูนย์เจ็ดทับสองศูนย์สองสองเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีเครดิตเห็นไหมแล้วก็จะมีรูปเครื่องปริ้นอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะตรวจสอบด้วยการกดเครื่องปริ้นนี่แหละครับรูปเครื่องปริ้นสีเขียวนี่แหละกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจ่ายสำเร็จใบ ใบเสร็จจะให้เราดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมเขาก็จะขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหม ก็จะขึ้นมาทันทีเลยว่าเราซื้อรหัสที่ หกหกศูนย์ศูนย์ห้าห้าสี่หนึ่งเจ็ด นะครับซื้อเมื่อวันที่ ยี่วันที่สองกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับซึ่งก็จำนวนราคาที่เราซื้อทุกอย่างเลยขั้นตอนนี้เป็นวิธีการชำระด้วยบัตรเครดิตนะครับซึ่งก็สามารถทำตามกันได้เลยนะครับพี่ๆที่มีบัตรเครดิตก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่และวิธีนี้ก็สามารถจ่ายได้ทุกเวลานะครับไม่กำหนดเลยนะครับจ่ายได้วินาทีตัดวินาทีเลยนะครับก็ลองทำตามกันดูง่ายๆตามนี้เลยคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรก็ลองทำกันดูนะครับไปก่อนนะ